พบกับช่องเด็กชายบุญรอด Family นะคะ วันนี้ก็ น้องบุญรอดนะคะ ก็มาทานกล้วยนะคะ
อ่อนแม่เขาแล้ว
ออนแม่ดูตาโตอีกแล้วเจ้าหนูน้อยของเราไหนกล้วยไหน
เริ่มเล่นแล้ว ไหนอะไรให้กินไม่กิน
กล้วยอยู่ไหน
หมดแล้วโบเบ
อ่ะ อยากกินอีกปีนขึ้นมาเลย โอ้โห เดี๋ยวพี่ควานจัดให้นะจ๊ะน้องรอดจ๋า
ถ้าปีนถ้าถ้าขึ้นมาก็ปล่อย
ถ้าปีนนี่คืออยากกินนะคะ ต้องรู้เป็นที่ทราบกันดีเลย
แต่ถ้าเขาไม่กินก็จะเอาเก็บไว้ตอน
ว่าปีนก็คืออยากกินนะคะ
ตอนตอนไลฟ์อีกทีหนึ่งคือตอนบ่ายครับผม
ยังไงดียังไงดี
มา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 
ไปกินเร็วไปกินเร็ว
มามา
วันนี้เป็นคลิปยาม
มา
เอ่อเช้าเอามาเช้าสี่กลางวันนะคะ ให้คุณแม่ได้ เอ่อเพลิดเพลินกับคลิปน้องบุญรอดก่อนนะคะ
ให้คุณแม่ ไม่มาอ่ะไม่มา ไม่มา
แอบจะแอบเอากล้วยจากมือพี่ควานนะคะ ฉลาดมากเลย อ่าเล่นไปกินไปทานไปนะจ๊ะ
ให้คุณแม่ด้วย ไม่อยู่ คุณแม่กินนะ
ฟินมากๆเลย
ลูกกับแม่ก็อันเดียวกันแหละ แม่ได้กินลูกได้กินแต่ไปกินนมแม่เหมือนเดิม
แม่ก็กินเปลือกนะคะ ลูกก็กินกล้วย หนุ่มน้อยของเราก็โตสูงมากๆเลยนะคะ
เหลือไม่เหลือแล้วเอามา เอาหมดเลย ให้หมดเลย เดี๋ยวแม่มาใจเย็น อันนี้ลูกก่อน อันนี้ของแม่ไม้เอา
นะคะก็นำคลิปสั้นๆนะคะ ความน่ารักของน้องมาฝากนะคะ ตอนกลางวันนี้เล่นผ้าเน่าอีกแล้ว
อืมนี่เอา อืม ลองเลย
เห็นอะไรแมว เห็นแมวเห็นแมว
เออเอาเอาเอาเป็นอะไรเนี่ย
ไม่ชอบเสียงหมาเสียงแมวนะคะ
หมาก็อยู่นี่
กลัวเลยทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ หมากัดกัน
ตัวนี้ หูไวมากเลยนะหูเขาจะเร็ว
เขาจะไม่ชอบ
นี่ครับ เอาไม่ไม่เอา
ดูน้องบุญรอดหูกลางเลย จะไม่ชอบอย่างมากเลยนะคะ
แม่เขาเตือนแล้วเขาต้องถอยนะ หมดแล้ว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 
หมดแล้วหมดแล้วใจเย็นๆหมดแล้ว
อันนี้เอาไว้ให้เขาตอนเย็นคนจะเล่นนะว่าจะเล่นนะ เจอของ หมดแล้วโบเบโบเบ
ไปดื่มนมเร็วไปดื่มนมก่อนเร็วเมื่อกี้กลัวอะไรกันเสียงสุนัขนะคะ ดื่มนมก็ชอบจะดื่มแบบกัดหัวนมแม่นะคะบ่อยๆด้วย ตัวอ้วนตะมุตะมิมากเลยนะคะ
เอามาเอา เอา นี่เดี๋ยวก่อนอีกจะขออนุญาตนะครับ
อ่ะอ่ะอยู่ในมุมนะคะมุมพิเศษของบ้านนะจ๊ะ
เอา ให้
พี่รอดจ๋า เดี๋ยวเราตามไปดูคุณพ่อกันบ้างนะคะในช่วงกลางวันนะคะ นี่คุณพ่อก็อยู่หลังบ้านนะคะในตอนกลางวันนะคะช่วงกลางวันนะจ๊ะ อยู่ข้างหลังบ้านเลยโอ้โห หิวแล้วสิท่าโอ้ร้องใหญ่เลยนะคะส่งเสียงร้องใหญ่เลย อันนี้คืออาการที่ขอจะทานอาหารนะคะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ หิวนะคะหิวไม่ไหวแล้ว โอ้ดูนะคะคุณพ่อขา
สวัสดีสวยเร็ว
ก็แอบมีมันซึมๆเล็กๆแล้วนะคะ
สวัสดีสวย
นี่นะคะโยกใหญ่เลย โยกรออาหารนะคะ ใจเย็นๆจ้าได้ทานแน่นอนเลยคุณพ่อขาดูน่ารัก งุ้งงิ้งเหมือนน้องบุญรอดไหมคะ โอ้โหหยิบทานใหญ่เลยนะคะ เขาก็จะมีความมุ้งมิ้งเหมือนลูกเขานิดนึงนะคะ เวลาขอหิวขอทานนี่คลิปลุกเลยไม่ออกเลยนะคะ ก็วันนี้ต้องนำคลิปแค่สั้นๆมาฝากคุณแม่แต่เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะสวัสดีค่ะ